นอน
พลัก
คือมันดีมากอย่างที่อ้ำพูดบนเวทีนะคะมันทำให้อ้ำแบบ
ขออภัยนะถ้าอ่านผิดนะฮะ คุณตวงรักนะครับลิขิต
หลับได้ยาวนานมากขึ้นแล้วไม่รู้สึกตัว
P L U G ออกเสียงไงดี
เออเพราะว่าได้ข่าวว่าพี่อ้ำให้สำคัญกับการนอนมาก
ลิขิตปลักนะ
ต้องนอน
ลิขิต
คือที่ผ่าน
ตรง
ลักลิขิตลักอ่านี่นี่เชิญเลยฮะนี่
มานอนไม่หลับ นอนไม่หลับเลยแล้วก็เป็นคนที่ตื่นตื่นระหว่างคืนตลอดแต่ตอนนี้มันมันดีขึ้นจริงๆดีจนงงอ่ะ
รับรางวัลสองหมื่นบาทนะครับสองคนด้วยกันนะครับอ้าวรับเลย ส่วน หนึ่งหมื่นบาทอยู่ด้านไหนเชิญได้เลยนะครับบนเวทีได้เลยนะครับ
ว่าไม่สามารถนอนร่วมกับใครได้เพราะว่าถ้าคนอื่นขยับเราจะนอนไม่หลับเลย
บอกรางวัลที่ตัวเองได้ได้เลยนะครับ นี่ใครได้หมื่นก็บอก
ใช่ใช่เป็นประมาณนั้นนะคะ
สองหมื่น ไปเลยไม่ได้
นอนได้แต่ว่าต้องเงียบๆหน่อยพื้นเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
ใครได้หมื่นบอกหมื่นนะสองหมื่นบอกสองหมื่นแล้วเดี๋ยวมี
อ่า
การที่นอนดีๆอาจจะช่วยเรื่องสุขภาพด้วยใช่
สามหมื่นให้อีกหนึ่งรางวัล
อ้ำไม่ได้ยิน
ไหมพี่อ้ำ
ว้าวนี่
ค่ะแฟน
ที่นอนดีๆอาจช่วยเรื่องสุขภาพด้วยใช่ไหมคะ
ไปกันที่ Believe
ขอโทษนอนดีๆเพื่อนอนดีๆช่วยเรื่องสุขภาพใช่ไหมแม่
Wellness เลยนะครับนี่ใครๆก็อยากไปนะ Believe Wellness เพราะว่าตรวจสอบเรื่องการนอนให้อย่างเต็มที่นะครับขอเสียงปรบมือกับผู้ชนะรางวัลของเราครับ
ใช่ค่ะ คือเป็นคนใส่ใจอยู่แล้วเนาะไม่ว่าถ้าวันนี้นอนเตียงนอน ที่นอนอะไรอย่างเงี้ย คือก็คิดว่าที่ผ่านมาเราที่นอนเราดีแล้ว
แล้วก็จะมีหนึ่งรางวัลนะครับสามหมื่นบาทเตรียมกันเลย Believe Wellness มอบให้ได้แก่
เราเจอดีกว่านั้นอีกเรา
แต่คนบอกว่าพี่อ้ำนอนคือต้องนอนตรงอย่างเดียวห้ามนอนหมุนไปหมุนมาเดี๋ยวจะ
ไม่แต่จะ
อันนี้เคยพูดเมื่อก่อนตอน
คุณ
ช่วงโควิดนะคะแต่
อ่ะ
พนัสเฮงตระกูลครับ
โควิดทำให้อ้ำนิสัยเปลี่ยนทุกอย่างเลย ตั้งแต่โควิดถึงตอนนี้อ้ำนอนอย่างนี้เลย
คุณพนัสเฮงตระกูลนะครับนี่สามหมื่นบาทเลยนะครับอันนี้
คือไม่สนใจแล้วหน้าเหี่ยวก็เหี่ยว
เพราะปกติเราบอกว่าเราจะไม่
maximum สุดเลยนะนี่
แต่เมื่อก่อนตอนเด็กๆหรือก่อน
นอนหยิบทับข้าง
Well Believe Wellness นี่จะตรวจสอบเรื่องการนอนให้กับคุณอย่างเต็มที่อยู่ไหมครับ
ก่อนถึงโควิดอ่ะจะนอนด้วยท่านี้แล้วก็นอนด้วยเอามือรองนะไม่ให้โดนหน้าแต่ตอนเนี้ย
อยู่ไหมฮะ นับห้า
เปลี่ยนผิดหมดเลยตอนนี้นอนอะไรก็ได้
สี่ สามมาครับมาครับนี่ครับแม่นึกว่าไม่มา
แต่ว่าใคร
เพราะ
ซะแล้ว
มีปัญหา
ว่า
นะครับดีใจนะฮะ
เรื่องการนอนคือไม่ผิดหวังแน่นอน
ขอบคุณมากๆและรับรางวัลได้เลยสามหมื่นนี่
อันนี้เหรอคะใช่
ทำได้หลายคอร์สเลยนะครับนี่เยี่ยมเลย
ใช่อ้ำลองมาแค่อาทิตย์เดียวค่ะแต่อ้ำรู้สึกว่ามันดี
ปกติการตรวจนี่เริ่มต้นประมาณเท่าไหร่ครับที่นี่
พอมันเป็นเอ ไอ ด้วยอะพี่อ้ำมัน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 ดียังไงบ้างอะคะ
สามแสนบาทนะฮะฉะนั้นสามหมื่นนี่แค่สิบเปอร์เซ็นต์ล้อเล่นนะฮะ
อ้ำไม่รู้ว่ากลไกข้างในอ่ะเขาเป็นยังไงบ้างแต่คือ
แปดพันบาทก็ตรวจได้แล้วใช่ไหมฮะ
มันน่าจะกระจายน้ำหนักได้ดีอะค่ะแล้วก็
หลักพันตรวจได้แล้วนะครับที่นี่นะครับนี่
โดยที่เราไม่รู้สึกตัวแต่เขาบอกว่ามันจะมีการเคลื่อนไหวรุ่นอ้ำนะคะรุ่นอ้ำ
จัดไปสามหมื่นเน้นๆฮะ
เคลื่อนเคลื่อนข้างล่าง
ตรวจได้หลายครั้งเผื่อเผื่อเผื่อเพื่อนได้ด้วยนะฮะ
แต่อ้ำไม่รู้สึกอ้ำก็เลยไม่รู้ว่า
ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณ Believe Wellness นะครับ
ข้างในมีอะไรนะคะแต่มันทำให้เรานอนดีขึ้นและอารมณ์ก็ดีขึ้น
มีอีกหนึ่งรางวัลท้ายแต่เราจะบอกพักสักครู่เพราะวันนี้
เห็นเมื่อกี้บอกว่าปีนี้จะปรับเปลี่ยน พฤติกรรมของเรานอนเร็วขึ้นออกกำลังกายมากขึ้นกินอาหารที่
สื่อมวลชนกำลังจะก้มเงาเก็บเสียงอั้มพัชราภาผมดุยพงศ์สุขขอบคุณทุกคนที่มานะครับสวัสดีทุกคนครับ
กินอาหารแล้วไม่มีประโยชน์อยู่แล้วเพราะอ้ำชอบกินของหวานชอบกินของมันของทอดอ้ำกินโปรตีนแทนค่ะ
อ่า อ่า
ออกกำลังกายก็น้องๆเทรนเนอร์ก็พยายามให้พี่อ้ำสู้หน่อยพี่อ้ำก็ขี้เกียจแบบก็พยายามจะดีขึ้นค่ะ
อ่า อ่า
การนอนตอนนี้นอนเร็วขึ้นแล้วดีขึ้น
อืมแต่อย่างพี่อ้ำเบื่อคำถามนี้หลายคนถามว่าอยากสวยเหมือนพี่อ้ำทำยังไงให้ เรามีเรามีคำตอบนี้ให้กับคนที่มาถามเราไหมอ่ะ
นอนเยอะ
ไม่มีเลยอ่ะ
อืม
ไม่มีอ้ำไม่ได้นอนเยอะขนาดนั้นแต่อ้ำไม่ได้กินดีเหมือนที่คนอื่น
อ่า
รักษาหุ่น
อ่า
อ้ำไม่ได้ออกกำลังกายบ่อย
อ่า
บางอาทิตย์ไม่ออกเลยบางอาทิตย์ก็ครั้งสองครั้งเต็มที่นะคะถ้าจะมีงานอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าจะออกสามเลย
อ่า อ่า
ถ้าไม่มีเป็นเดือนอ้ำก็ไม่ออก
อ่าก็คือ
อ้ำกินไม่ดีนอนไม่ดี ไม่มีอะไรดีเลยอ่ะ
แล้วทำไมเรายังสวยเหมือนเดิมอ่ะ
ไม่อยากพูดเลย
มันมี
มันไม่มีคนมาเม้นถามเยอะเรารู้สึกยังไงบ้างกับ
มันมีตัวช่วยเออ
ไม่รู้
มันมันเขินไหมพี่อ้ำ
คำถามนี้ไม่มีคำตอบไหมหรือว่า
เขินไหมอะ
เออคำถาม
ยังไง
แบบประมาณหนึ่งคนว่าเออสวยจังเลยสวยเหมือนเดิมสวยตลอด
มันไม่มีคำตอบจริง เวลามีคนมาทัก
ก็ก็ดูแลตัวเองเมื่อก่อนนะอย่ารับโควิดนะต้องพูดเลยว่ามันตอนนี้อ้ำเปลี่ยนไปอ้ำไม่ค่อยทาครีมอ้ำไม่ค่อยอะไรเมื่อก่อนอ้ำดูแลตัวเองอย่างเคร่งครัดตั้งแต่เล็กจนโต
อ่าอ่า อ่าอ่า
แต่พอโควิดมันทำให้อ้ำขี้เกียจมากขึ้นอ้ำอยากอยู่บนเตียงสบายๆไม่ไม่ต้องอาบน้ำไม่ต้องทาครีมไม่ต้องทำผม
อ่า
ไม่อยากออกไปไหนเนี่ยค่ะคือ มันเปลี่ยนมันนิสัยมันเปลี่ยน
อย่างอ่ะย้อนกลับไปอย่างตอนตอนปีใหม่คุณแป้งหลายคนเลยถามว่าพี่อั้มจะเอาแต่กระเป๋าไม่เอาอย่างอื่นแล้วเหรอครับ
นั่นน่ะสิคะจริงๆก็อยากได้รางวัลพี่แอนนะแต่มันไม่เคยได้
เออแต่หมอช้างเขาบอกว่าปีนี้เรามีดวง
มีดวง
เขาบอกเก้าอี้ที่เราจองไว้มันได้ใช้แน่
เขาบอกมีตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่เพิ่นว่าเขาบอกอ้าวมันไม่ชอบออกจากบ้านแล้วไม่ออกจริงๆถ้าไม่มีงานหรือว่าช่วงสิ้นปีต้องออกไปงานวันเกิดเพื่อนอาจจะไม่ออก
อ่า
จะไปซื้อของในซูเปอร์เนี่ยก็เดือนละครั้งพอ
อ่า
ไม่บ่อยๆซื้อของหมาก็ไปซื้อของหมาแค่อย่างเดียวที่จะออกจากบ้าน
เออ
มันไม่ออก
แต่สิ่งที่หมอช้างเขาเซอร์ไพรส์เขาบอกว่าเราเงียบกว่าพี่แอฟอีกเพราะว่าวันนั้นถ้าใครเสียงดังจะไม่ได้เงิน
แล้วอ้ำอะลมมันตกแล้วอ้ำเป็นคนแพ้อากาศ
อ่า
นั่งข้างนอกแล้วอ้ำไม่สบายอ่ะ ตายแล้วอ้ำไม่สบายแล้วหมอช้างบอกว่าอย่าพูดเยอะนะถ้าพูดเยอะจะไม่ได้ปีนี้คนที่ได้อะเป็นคนที่พูดน้อยที่สุด
อ่า
แล้วอ้ำก็พูดน้อยวันนั้นปกติอาจจะต้อง entertain ทุกคนให้ทุกคนแบบอยากให้ทุกคนมีความสุขเพราะทุกคนเรียบร้อยไง
อ่า
คือในนั้นคิดว่าไม่เรียบร้อยก็คือมีอ้ำแค่คนเดียว
อ่า
อ้ำก็พยายามที่อยากจะให้ทุกคนเฮฮาอะไรเงี้ยแต่วันนั้นอ้ำก็เงียบจริงๆเงียบกว่าปกตินะไม่ใช่เงียบไปเลยแต่เงียบกว่าปกติ
เออแล้วอย่างหมอช้างบอกว่าปีนี้ได้ใช้เก้าอี้นั้นแน่นอน
แต่ต้องออกจากบ้านก่อน
เออใช่
ใช่
มากขึ้นหรือยัง
เราเรามี project plan ออกจากบ้านมั้ย นอกจากไปซื้ออาหารหมากับไปซูเปอร์
ไป ช้อปปิ้ง ไม่มีหรอ
ไม่มีออกไปไหน ไปกินข้าวก็ชอบร้านไม่มีคน
เออ
ชอบกินกับเพื่อนหน้าเดิมๆโอกาสเจอยากก็ไม่ใช่เพื่อนของเพื่อนเพราะเพื่อนของเพื่อนนี่ต้องเจอกันหมดแล้วล่ะหมดครบแล้วค่ะ
อ่ะแล้วถามจริงแล้วเมื่อไหร่เราได้เจอ
ทำไมถามเยอะจังเลยคะตี
ไม่หมอช้างเขาฝากมาถามไงเขาถามว่าให้ถ้าไม่ออกจากบ้านก็เจอเฉพาะแค่ไรเดอร์กับช่างก่อสร้าง
ใช่ต้องออกจาก
เป็นเรื่องจริงค่ะ
แล้วอย่างนี้ก็คือเรายังมีมี plan ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรมีแววไหมแม่ว่าจะคนอยากเห็นแม่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
คนมันจะมีมันก็มีต่อให้เจอที่ไหนก็ตามเข้าวัดจะเจอหน้าวัดก็มี
อ่า
ถ้ามันจะมีคนไม่มีมันก็ไม่มี
อ่า
อ้ำก็บอกว่าเออนอนอยู่บ้านเฉยๆคนจะผ่านหน้าบ้านก็ก็มี
อ่ะแล้วแล้วพี่อ้ำจะใช้เก้าอี้ตัวนั้นเมื่อไหร่อ่ะสิทธิ์ที่เราขอไปตั้งแต่ปีที่แล้ว
อ้ำว่านะยังไงก็ต้องได้ใช้แต่เมื่อปีไหนนะ
เออเพราะหลายคนเริ่มมองว่าเอออยากให้เหมือนเป็นเหมือนพี่แอฟที่เห็นไหมเขาเงียบแต่เขาก็แบบว่าเออมีความสุขร้องเพลง
แอฟก็ดวงดีตลอดทุกปีด้วยสิ
อืม
ดีดีทุกอย่างเลยอ่ะ
ใช่เขาบอกว่าถ้าพี่อ้ำพาคนที่มานั่งเก้าอี้เท่านั้นเราดวงเราก็จะดี
หรออ่ะเดี๋ยวรอดูปีนี้ก่อน
เออ
จะมีโอกาสได้เห็นไหมคะ
มีไหม
ก็ต้องมีแหละแต่ปีไหนอ่ะยังไม่รู้เลยค่ะ
แต่ก็คือพี่อ้ำไม่ลดละใช่ไหมครับ
ไม่หา
ไม่หา
รอมา
แล้วจะมาทางไหนอะ
บุพเพมันมีก็มีไงจะมีก็มีค่ะ
แต่หมอดูก็บอกว่าถ้ามาปุ๊บก็คือแบบฟาสเลยนะแบบว่าปุ๊บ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 ไม่ได้รถด่วนขบวนซ้ายแต่เป็นรถด่วนขบวนเร็ว
เป็นรถไฟ
แล้วก็แต่งเลย
ดีก็ดี
ความเร็วสูงมาเลย
พี่อ้ำเชื่อไหมคะ
เมื่อไหร่หมอก็บอกว่าอาจจะเจอคู่มาตั้งนานแล้วนะ
เสียงเสียงดูเสียงดูเสียงดูน้อยใจ
มันก็จะเจอมันก็เจออะมา
เป็นไงบ้างหลายคนก็ลุ้นแบบอยากให้เราแบบว่าสมหวังเรารู้สึกไงกับกระแสแรงเชียร์ตรงนี้
ทุกคนเห็นอั้มมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมก็คงอยากให้อั้มแบบมีคู่ครองมีแบบคนคุยอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่มันมีถ้ามันเหนื่อยมันก็ไม่อยู่คนเดียวมันสบายใจนะคือถ้าก้าวข้ามผ่านตอนไม่มีมันอยู่ตอนนี้อยู่แบบมัน happy มากเลยจะหาเรื่องใส่ตัวทำไม
เออแต่เพื่อนก็เป็นคนสแกนให้แบบว่ามีคนยืมผ่านเพื่อน
อืมเพื่อนก็ดูให้
แล้วทำไมมันถึงไม่ถึงเราสักทีอ่ะ
นั่นน่ะสิคะ ดูไปแบบสเปคสูงค่ะ สเปคเยอะไปหน่อย
แต่เขาบอกว่าถ้าสเปคพี่อั้มก็คือค่อนข้างยากนิดนึง หมายถึงว่าคนที่จะเข้ามาอย่างเงี้ยแม่ต้องผ่านหลายด่านใช่
ก็
ซึ่งก็เป็นความจริงของแม่
ก็ใช่อะค่ะเพราะการผิดพลาดของแต่ละคนเราก็จะคนที่ถ้าเจอคนใหม่เราจะไม่เอาอันนี้นะอันนี้นะเราจะไม่เอาอันนี้นะคุณแล้วผ่านไปสิบคนอ่ะอีกคนเนี้ยดักเลยอ่ะเพราะเรามันไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ
แต่ถ้ามาแบบปุ๊บปั๊บแบบว่าปุ๊บแล้วแต่งเลยเรา
ค่ะ หมายถึงอะไร
หมายถึงว่าถ้ามาแบบปุ๊บปั๊บแล้วแบบว่าโอ้การ
ปุ๊บปั๊บ
ปั๊บเลย
เออเวลาไม่
ถ้ามันใช่ก็คือใช่ ถ้ามันเจอแล้วใช่อ่ะก็คือใช่ เออ
แสดงว่าปีนี้เราก็ออกจากบ้านมากขึ้น
ต้องเริ่มต้นจากการออกจากบ้านก่อน
เออ ถามจริงนะถ้าคนมาจีบ
นี่ถามแบบผู้ชายเนี่ย
ไม่ถามจริงถ้าคนมาจีบเราเขาจะมาจีบเราทางไหน จาก ดี เอ็ม
จากที่ผ่านมาโอ้ยไม่มีอันนั้นไม่รับสิไม่ได้รับข้อความ
เอาไม่เอา
จากเพื่อนของเพื่อน แม่ก็ไม่เคยมีโอกาสเจอใคร
ตอนนี้มีไหม
ไม่มีนะ
ทำไมสีหน้าดู
เอ้ย
ไม่มีนะอยู่ไม่มีนะ คือไม่สบายเสียงมันไม่ค่อยดี ไม่มีนะ
วาเลนไทน์นี้ก็คือ
ก็อยู่คนเดียวกับเพื่อนเพื่อน
อ๋อ
เขาไม่เชื่ออ้ำเลย
วัน
อ้ำก็ถ่ายทุกวันว่าอ้ำอยู่บ้านกับหมา
เออ
พ่อแม่อ้ำไม่มีอะไรไปไหนเลยจริง
ถ้าวาเลนไทน์เห็นช่อดอกไม้ก็คือ
ๆเพื่อนซื้อให้ เพื่อนชอบส่งมาให้แล้วก็ไม่ลงชื่อ
ให้ให้หาเอาเอง
จะเป็นใครบ้างอ้ำรู้
เอาวันเกิดวันเกิดพี่เอค่ะตัดชุดค่ะ
ใช่ใช่เพราะเห็นเขาชอบแบบชอบใส่ชุดซ้ำอ่ะทุกคน
ซ้ำเหรอ
เขาเป็นคนใจดีกับคนอื่นนะให้ให้คนอื่นทุกคนแต่เขาไม่เคยให้อะไรกับตัวเองเลยเขาก็จะประหยัดกับตัวเองแล้วรู้สึกว่า เอ้ยเราอ่ะ ก็อยากให้เขาเงินที่เราไถ่เขามาได้เราก็อยากจะคืนเขาไปบ้างในบางในส่วนนี้ให้เขาได้สวยงามอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ออกแบบเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ก็หาแบบในหนังสือแล้วค่ะ แล้วก็ให้ช่างที่พี่เอตัดประจำค่ะเขาจะรู้ไซส์กัน ก็ตัดให้
พี่เอ happy มาก
พี่เอชอบมาก
สำหรับพี่เอต้องเป็นชุดแบบไหนในของเราเอง
ให้เหมาะกับขายาวของเขา
คือสรีระผู้ชายกับ
ถ้าผมยาวขนาดนั้นนะ
คือมันจะไม่เหมือนกันแบบแบบจะต้องเลือกแบบบางทีถ้ามันเป็นตรงๆสะโพกเขาไม่ได้เพราะเอวกับสะโพกมันจะ คือผู้ชายกับผู้หญิงมันไม่ผู้หญิงมันจะเป็นอย่างนี้กับอย่างนี้ใช่ไหมคะก็จะใส่เป็นบางแบบได้แต่ผู้ชายอ่ะ พี่เอเขาจะตรงตรงๆหน่อยยกเป็นอย่างเงี้ยตรงๆหน่อย
อ้าวแต่เวลาเราโละชุดก็บอกว่าเขาก็ใส่ชุดของน้องอั้มได้นะ
เขาโมข้อนี้ต้องขอพูดเลยนะอั้มซื้อไซส์ L
อ่า
อ่า
เพราะอั้มเราเป็นคนมีสะโพกเราซื้อ
อ่า
L แต่ข้างบนหลวมก็จะไปกัดกัดนิดๆหน่อยๆแล้วก็ขยายกับไซส์เขาเนี่ยถามทุกคนในบ้านพี่เอโกหกพี่เออ่ะชอบใส่
เขาบอกว่าพอน้องอั้มโละชุดหรืออะไรเงี้ยพี่เอใส่ได้เกือบทุกชุดพี่เอจองหมด
เขาโกหก
แต่จัดไปกี่ชุดอะแม่
สิบค่ะ
โอ้โห
ใช่
ไม่คิดเงินเลย
ออกมาเยอะแล้ว อย่าคิดดิน่าเกลียดค่ะ
react เขาตอนแรกที่เขาได้เห็นเขาเป็นยังไงบ้าง
เขาเล่นใหญ่อยู่แล้วอะไม่รู้เขาดีใจจริงหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะดีใจจริง
อ๋อสังเกตก่อนว่าว่าดีใจจริงหรือเปล่า
ใช่
เพราะแต่ว่ามีโอกาสที่ไม่ดีใจจริงเหรอคะ
คือเขาเป็นคนที่ใครทำอะไรให้เขาก็ดีใจซาบซึ้งอยู่แล้วอะแล้วยิ่งเราทำให้เขาเอาว่าเขาน่าจะซาบซึ้ง
บังคับใส่ไหมคะ
เพราะเราวันเกิดเขาเราไม่ได้ไปไงคะแล้วก็ไม่เจอกันเลยเพิ่งเจอกันเมื่อวานเองอย่างเงี้ยเขาก็ดีใจ
บังคับใส่
ให้เขาลองเขาเผื่ออะไรไม่ได้จะแก้
บังคับใส่ไหมแม่บังคับใส่ไหม
เขาใส่อยู่แล้วล่ะค่ะ
ใส่